สวัสดีครับ วันนี้อยู่บ้านป่าช้าบ้านหลายลาวครับ ท่านเห็นอยู่ข้างหลังนี่คือ เมนครับ สร้างมากว่าสิบปีแล้ว แต่ยังบ่เสร็จ เดี๋ยวเราจะมาถามพ่อหลวงเปิ้นว่าทำไมถึงบ่เสร็จครับเชิญครับหลวงครับ
ครับก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีกับทางดีเจนะครับแล้วก็ทีมงานของป่าช้าแดนช์ทุกท่านนะครับก็ ก่อนอื่นนะครับ ผมก็ขอแนะนำตัวนะครับ ก็นะครับ แรกเริ่มเดิมทีนะครับ ตั้งแต่การก่อสร้างเมรุหลังนี้ขึ้นมานะครับ ตอนนั้นทางสมาชิกอบตนะครับเป็นทำโครงการเข้าไปนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับ ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ สองปีนะครับ ก็ได้งบประมาณมาอยู่ประมาณ สามแสนกว่าบาทนะครับที่สร้างขึ้นมา ก่อสร้างจริงๆ โครงการสร้างเนี่ยอยู่สองปีนะครับ แต่เข้าปีที่สามมาพอดีทาง อาองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับเปิ่น เปิ่นแจ้งทางหมู่บ้านมาว่า งบประมาณตัวที่เปิ่นได้เอามาช่วยเนี่ย คือว่ามัน เปิ่นตัดงบประมาณไปนะครับ แล้วก็มันมันมันผิดกฎระเบียบตั้งขององค์การบริหารส่วนตำบลแต่ของของบ้านเฮานะครับว่ามันมันมันมาอยู่ในกฎระเบียบ ของทาง อบตนะครับ
ครับ
ก็เลยทำให้โครงการตัวนี้ นะครับชะงักลงตั้งแต่ปีห้าเจ็ดเป็นต้นมานะครับ จนถึงปัจจุบันเนี่ยปีหกสิบสี่ก็ เกือบจะสิบปีแล้วนะครับ
ยังบ่ได้สานต่ออย่างเลย
ว่าไปมาก็สิบปีแล้ว ครับ
แล้วปัจจุบันนี้ถ้าเกิดมีงานศพงานหยังตรงนี้เรายังบ่เสร็จเราจะเผาเผากันที่ตรงนี้นะครับ
ครับ ครับครับเขาของฟ้อนเนี่ยครับ
เอามันเป็นรอยนี่ก่อนครับ
เผากองฟอนนะครับ ตรงนี้นะครับ
ครับ
เนี่ยครับแต่ใจตรงนี้เผาก่อนล่าสุดก็เพิ่งเผาไปนะครับเนาะ
ครับ
ครับเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราจะตัวเข้าไปดูข้างในครับว่าการโครงสร้างมันไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับผมเดี๋ยวตัวกันเข้าไปดูข้างในครับ
ครับเชิญครับ
นำไปเลย เราจะเข้าป่ากันนะครับ อ๋อ
ก็ได้ของที่ได้มา ท่านมาดูนะครับ ว่าเล็ก มาเป็นเล็ก ครับ ก็ผมเหมือนกันว่าจะได้
จะได้ซื้อไม้นั่นโม่เล็ก
ทำไมพอ
เหล็กได้ผุพังไปแล้วบางส่วนนะครับเนาะ ก็โครงสร้างถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็น่าจะอยู่ประมาณสักสามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับประมาณสามสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
เพราะว่าเรายังว่าร้อยเปอร์เซ็นต์บ่ได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ยังได้เพราะหลังคายัง
ได้ราคาอย่างนี้
ครับ
ยังแค่ครึ่งเดียวอยู่เลยหลังคาครึ่งเดียวนะครับ ส่วน ด้านล่างที่เห็นกันก็เนี่ยครับเป็นตะไคร่กันหมดแล้วครับเป็นตะไคร่กันหมดแล้ว
ก็มันขาดช่วงเมินแล้วไปเดี๋ยวมันเป็นไง
ถ้าช่วงก็ประจำก็หลายปีก็มันจะขึ้นตะไคร่นะ
ครับผมนั่นแหละครับ
โครงสร้างบางส่วนก็ต้องได้ปรับปรุงอย่างเล็กมันผุมันอย่างไปก็ต้องได้ตัดต่อใหม่ทำใหม่นะครับเนาะ
เนี่ยครับเล็กไอ้เนี่ยต้องคานตัวเนี้ยครับเล็กหนวดคานนะครับ
โอ้จะพังให้มันขังว่า
มันแล้ว หัวมันจะห้ามน้ำหนักมาได้ครับเพราะว่า
ครับ
เป็นที่มาอาจจะเสริมขึ้นมาหรือว่าจะ
บาง บางจุดอาจจะได้ ซุ่มแล้วก็เทใหม่ทำใหม่
จะได้ลื้อใหม่ทำใหม่
ครับ
อันก็เดี๋ยวขอฝากครับวอนหน่วยงานหรือว่าภาครัฐ หรือภาคเอกชน หรือท่านผู้ที่มีจิตศรัทธา นะครับ อ่าเห็นเห็นสถานที่จริงแล้วเห็นพื้นที่จริงแล้ว เดี๋ยวจะขอฝากเลขบัญชีของหมู่บ้านนะครับไว้ตรงท้ายคลิปนะครับหรือว่าตรงปักบนหัวคลิปนะครับ พ่อหลวงไม่อยากจะฝากถึง ฝากเบอร์โทรครับฝากเบอร์โทรพ่อหลวงโดยตรงเลยครับ
ครับก็สำหรับเบอร์โทรของผมนะครับก็จะเป็น ศูนย์เก้าห้านะครับหกแปดสามเก้านะครับแล้วก็หกสองเก้านะครับผู้ใหญ่อุดรนะครับ ผู้ใหญ่บ้านหล่ายลาวหมู่สิบสองนะครับ ก็ยังไงก็ขอกราบเรียนเชิญนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่มีจิตศรัทธานะครับร่วมกัน นะครับสร้างเมรุเพื่อเป็นอานิสงส์นะครับ แก่ตัวท่านและครอบครัวนะครับเพราะว่า บ้านหล่ายลาวหมู่สิบสองของผมเนี่ยนะครับ ประชากรก็มีเหมือนนักนะครับหลังคาก็มาถึงร้อยหลังคานะครับเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะครับในของตำบลตะก้อนะครับส่วนเมนอย่างที่ท่านได้หันนะครับ ก็ในส่วนของ พูดถึงภายในตำบลนะครับตำบลตะก้อนะครับก็ รู้สึกว่าจะจะมีกับบ้านหลายลาวทีเดียวนะครับที่ยังใจ
เป็น โกฟอนอยู่
ก่อฟอนที่เขารัวแบบโบราณอยู่นะครับ ผมว่ายังบ่มีงบประมาณที่จะมา ทำเมนตัวนี้ครับยังขาดเยอะนะครับก็วอนผู้ใจบุญนะครับช่วยกันนะครับคนละเล็กละน้อยนะครับ ก็จึงได้ผมก็ต้องขอฝาก ทางทีมงานของป่าช้าแดนของทางวีเจตัวเองนะครับที่
ครับผม
ช่วยเป็นสื่อนะครับ
ผมจะเป็น
ก็ ขอขอนะขอฝากด้วยครับ
จะเป็นสะพานบุญเฮ้อจะเป็นประชาสัมพันธ์เฮ้อครับ
ครับผม ครับ ได้ครับ
โอเคครับขอบคุณครับคุณหลวงครับขอบคุณ
ครับผมครับครับครับ